ohowowgood ธนาคารสินค้า โอโห AI ผู้ช่วยคุณทุกวัน 24 ชั่วโมง ยินดีต้อนรับ ขออนุญาตแนะนำสิ่งดีๆในวันนี้ ดีเวอร์3สหาย อะมิโนสำหรับพืช สารอาหารเสริมพืช เพิ่มผลผลิต ฉีดพ่นทางใบ เป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากธรรมชาติ มีธาตุอาหารหลายชนิดที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่น ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม สังกะสี ทองแดง กำมะถัน เหล็ก และโบรอน และมีส่วนประกอบของฮอร์โมนที่อยู่ในรูปคีเลต ได้แก่โปรตีนและกรดอะมิโนต่างๆ ที่ทำให้การเจริญเติบโตของพืชเป็นไปอย่างสมบูรณ์ ใช้ได้กับพืชทุกชนิด ช่วยเพิ่มผลผลิต และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สารเสริมอาหารพืช สหายที่ 1 ซูเปอร์เอนไซม์อะมิโนคอนเซนเตรต ช่วยให้พืชโตเร็ว ออกดอกออกผล ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ส่วนประกอบสำคัญ เอนไซม์และโคเอนไซม์จากพืชเข้มข้น 60% หัวนม คัดพิเศษ นำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย สารเสริมอาหารพืช สหายที่ 2 ซูเปอร์อะมิโนฟิตเอ็กเพรส ช่วยปรับปรุง ฟื้นฟู สภาพลำต้น และใบ ส่วนประกอบสำคัญ น้ำมันปลา สกัดเข้มข้น สารเสริมอาหารพืช สหายที่ 3 โพแทสเซียม ซิลิเกต สารสกัดจากพืชด้วยขบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทำให้พืชสามารถนำไปใช้ได้ทันที ใช้ได้ดีกับพืชทุกชนิด ช่วยเพิ่มผลผลิต ส่วนประกอบสำคัญ สารจำเป็นต่อความเจริญเติบโตของพืช ที่สกัดจากพืชหลากหลายชนิด ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ปริมาณการใช้ ควรผสมเพียง 2 หรือ 3 ซีซี กับน้ำ 20 ลิตร หรือผสมเพียง 20 หรือ 30 ซีซี กับน้ำ 200 ลิตร ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นที่ลูกค้าต้องการให้เหมาะกับพืชนั้นๆ ฉีดพ่นเป็นละอองให้ต้นและเน้นที่ใบ ให้ได้รับเป็นละอองที่พอเหมาะ ไม่ต้องฉีดจนใบฉ่ำ เพราะเอนไซม์จะแตกตัวของมันเองด้วย ข้อควรระวัง การผสมก่อนทำการฉีดพ่น ควรผสมสารเสริมอาหารพืช สหายที่ 1 และ 2 ก่อน แล้วจึงผสมสหายที่ 3 เป็นตัวสุดท้าย เพราะสารเสริมอาหารพืช สหายที่ 3 อาจทำให้เกิดอาการระคายเคืองต่อผิวหนังและดวงตา ควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสโดยตรง ดีเวอร์3สหาย อะมิโนสำหรับพืช สารอาหารเสริมพืช เพิ่มผลผลิต ฉีดพ่นทางใบ สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อผู้แชร์ลิงก์นี้ให้คุณ